สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอกก็มาขุดเผือกที่ม่วงเฒ่าอีกนะคะ ขุดค้างเอาไว้ยังไม่เสร็จค่ะ
ไม่ได้ผมนะ
หืม ยี่สิบเก้า วันนี้เผือกหัวใหญ่นะคะ ยี่สิบเก้า
นึกว่าเก่งงานจริงไม่มีแต่เสียง อะไรวะจะลองกันนะ เออ อันนี้ห้องกินแล้วนะ กินไปแล้ว
ขุดใกล้จะเสร็จแปลงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่านะคะ แดดเริ่มออกแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าขุดไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานขุดแล้วไม่เสร็จวันนี้ก็มาต่อค่ะ ไปไหนกัน
ไม่ได้ไปไหนจ้า เขาเบื่อไอ้อามกันเฉยๆแล้วแก
ไออามเป็นไร ไออามมันดีออก
ไอ้อามมันมันมันไม่ดีหรอกมันชอบขโมยหัวใหญ่ไปแล้วเลือกปล่อยเล็กๆไว้ให้พ่อมันเก็บค่ะแก
เหรอ
ใช่
แต่พ่อมันก็ดีไง
เอา
พ่อมันดียังก็ต้องช่วยลูกสิ นี่แปลงนี้เขาปลูกขึ้นช่ายนะคะเนี่ย
ใช่ใช่จ้า
ได้สองอย่างได้ขึ้นช่าย แล้วก็ได้เผือกด้วย เนี่ยขึ้นช่าย ก่อนที่จะปลูกเผือกเนี่ย เขาก็หว่านขึ้นช่ายก่อน ให้ขึ้นช่ายมันยาวสักหน่อยแล้วค่อยปลูกเผือก พอขึ้นช่ายถอนได้ก็ถอนขึ้นช่าย แล้วก็รอเวลาดูแลรักษาเผือกไป แล้วก็ได้เผือกอีก
นิวก็ดูดิไอ้ขอบมันเอามาเท่าไรเราก็มาได้พอ
ภาพเดียวเนี่ยพอแล้ว
ไอ้ดุ๊กมันมาช้าไปแม่นั้นก็จะได้ไปลพบุรีหรอก
<laughs> เขาได้ไม่เหนื่อยกัน
เออ ไปลพบุรีถ้าไปหลายๆคนเนี่ยมันก็จะได้ไม่เหนื่อย
อืม
ลพบุรี
เออ
ผมไม่ไป
ถ้าลพบุรีเจ้าของเผือกนะบริการดีดี
ครับเมื่อ ไป
แล้วเผือกก็หัวใหญ่ด้วย
เขาเลี้ยงแบบไหนคะแก
ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วบริการดีอ่ะ
อืม
สู้นครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์ดีเหรอ
โอ้
นครสวรรค์นี้
ไม่ต้องหุงข้าว
เอออืมเขาเลี้ยงหมดเลย
นี่ก็เลี้ยง
แล้วก็ พวกเครื่องดื่มอ่ะเขาก็จะมาไว้ในรังให้เลยไปไปไล่ในเขาก็จะเอารังมาตั้งไว้ให้เลย
โอ้ดีนี่
เออ
นี่เขาก็เอาน้ำแข็งเอา
เออ
น้ำเอาเครื่องดื่มมาแล้วก็
นั่นแหละไป ไปไกลๆเขาต้องเลี้ยงแบบนั้นแหละ
มีข้าวเครื่องเสร็จ
ข้าวเนี่ยไม่ต้องกินอ่ะ ไอตอนเย็นนะไม่ต้องหุงเลยนะ
เจ้าของไร่เลี้ยงเลยเหรอ
เลี้ยงเลยครับ
ใช่เขาเลี้ยง
โอ้ดีเนาะ
อยู่บ้านเขาด้วย
เออไปขุดไกลมันดีอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนครสวรรค์เราก็มีสิบแปดไร่นะ
คนนครสวรรค์ใจดีอ่ะ
เนาะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนครสวรรค์
อืม
แต่นครสวรรค์อยู่ที่นั่นร้อนนะ
แล้วพูดไปเลยจะด่าไหม นครสวรรค์
ทำไม
ด่าแล้ว
ชื่อนครสวรรค์แต่ถ้า
อ่ะก็ชื่อ
แต่ร้อนนะยังนรกเลยแล้วแก
สวรรค์ไง
ร้อนจริงนครสวรรค์อ่ะ
พี่พี่นัท ชื่อจังหวัดอะไรนครสวรรค์ แต่ถ้าแกเข้าไปได้ไปสวรรค์
โอเคโอเคลูกโอเคลูก
ทำไมเดินกลับไปไวจังวะ
จ้า
แล้วจะด่ากันนะเขาพูดไปอ่ะ
ฮะ
อืม
ไม่เดินวิ่งวิ่งไวจังวะ
ต้องทำใจหน่อยอะนะ ใช่ใช่ลูก
อ๋อนครสวรรค์ใจดีใช่ไหม
ใจดี
ก็เหมือนลพบุรีนี่ก็ใจดี
เออแต่ถ้าไป
ยิ้มแย้มแจ่มใสดีคนมาดูเผือกก็ดี
เออเออเราก็นครสวรรค์อะไปทีนึงแบบเขาจะมาช่วยเรายกมาช่วยเรากองแบบเหมือนเขาเอาแรงกันอะอืมใช่อยู่ที่นู่น
เหรอ เออดีเว้ย
ที่จะเบนนี่
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปนครสวรรค์นะสิบแปดไร่
วันนี้เมื่ออื่นๆนะเรานะ
ดีพี่
ฮะ
เหนื่อยอะ
เมื่อคืนโดนเยอะดิ
ไม่เหนื่อยได้ไงพี่ขับขับรถเสร็จแล้วก็ต้องไปขึ้นไปกองต้อง ไม่ได้หยุดพักเลย
กองเมื่อไหร่
ใช่ไปถึงอ่ะไปถึงก็ขุดเลย
กองที่ไหน
ทุกวันเลยอะ
ที่ไหน โอ้โหเมื่อวานได้ขึ้นกันที่ไหนอ่ะ
เมื่อวานก็ไปหอบเบียร์อ้อมเมื่อวานอะ
ขุดดังเดียว เออเมื่อวานเนี่ยไม่ต้องไปจับทุ่งโยนเลย
โอ้จริงเมื่อวานอะ
เข้ามาให้แตะเลย
เขาแกไปไปไปชูดเผือกเองอะไอเวน อีหลีหนูบ่ได้อัดอัดวิดีโอไว้มือมือว่านนี่สองเที่ยวแล้วคืนเองเด้อกับลูกเราอ่ะ
เออ เข้านะ เข้าไม่ให้ลูกน้องจับเลยนะเมื่อวานเนี้ย
<laughs>
มือว่านบ่ได้คืนกันจักทุนเด้อบ่ได้กองพร้อม
ก็คนมันน้อยไง เร่ง แทบจะไม่ได้กินน้ำอะเนาะ
อืมไอเบนบ่เห็น เนี่ยเวลาเฒ่าแก่ทำดีไม่มีผู้ใดเห็นไง
อ่า
เห็นแต่ตอนเราทำบ่ดีไง
ใช่โอ้โหดีมาก
อืม
ไอ้แต่
กูว่าเราคืนเผือกเองเด้อสองตันหาน่ะ
ไอ้แต่ละเท่าแกไม่เคยทำไม่ดีนะ แดดก็ร้อน ตอนนี้ใครมีเผือกรวยอะ รวยรวยอย่างเดียวมีเผือก
ใช่ไม้หักแล้วเหรอ
ที่เป็นไง ร้อนจริงไหม
คุณเธอคุณเธอคุณเธอเอาไม้ฉันน้อยนะ ตะแคงฉันอยู่เนี่ยเอาไปไว้นู้น
แดดร้อน เผือกแบงนี้สี่ไร่นะคะ ยี่สิบเก้า สามห้า ค่ะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เจเอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเอทำในคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ